สำหรับวันนี้เราอยู่กันในแมพ obby creator นะครับคุณผู้ชม สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับมาดูเรา obby ที่หลายๆคนนะครับเขาสร้างเอาไว้ให้เราเล่นนะ ซึ่ง obby นี้ครับก็เป็น obby แรกที่ผมนั้นเดินมานะครับแล้วเห็นว่ามันน่าเล่นมากเลยไปพ่อหนุ่มเบคอนคนนี้นะครับเขาก็เป็นคน create ด่านนี้ขึ้นมานะ คือพอมาข้างในนะครับมีทางแยกอยู่ อันนี้ไปได้ปะไม่ได้นะครับ ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้อุ้ยมีปลาหมึกอยู่ด้วยอ๋ออันนี้คือรอยโดนคาเค้นข่วนตายเหรอ โอเค โอเค คือปลาหมึกนะครับ มันเหยียบได้ปะวะ ดูจากรูปร่างหน้าตามันแล้ว <laughs> มันน่าจะเหยียบไม่ได้แน่นอนเลย ส่วนตรงนี้ตรงนี้ไปได้ ชึบ โอเค ชึบ โอเค สวย คือข้างบนนะไม่มีอะไร เอ้าแล้วคือ มันให้ผมเข้ามานี้ทำไมวะ The sun is over there go say hi อันนี้เหมือนเขาสร้างโมเดลนะครับ เพื่อให้เราไว้ถ่ายรูปอย่างเดียวนะ <laughs> โอเค ก็ถือว่าเท่ดีนะครับ เฮ้ย ว่าไงเพื่อน Try my obby ไหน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 ขอดู obby นายหน่อย go โอเค มาเราไลค์ให้ เราคือไลค์ที่8แล้วนะ มาครับ เราต้องเอาจริงกันหน่อยละ ชุบ คือมึงเป็น troll obby เหรอเพื่อน <laughs> ทำไมไปไม่ได้วะ sorry โอ้โอ้ทำไมมันเดินอย่างนั้นได้วะ คุณผู้ชมว่าสีแดงข้างหน้าเรานี่มันเหยียบได้ไหมไอหมอนี่ไอหมอ <laughs> สีแดงเหยียบได้โอเค ไปครับผม แล้วก็ข้ามไปนู้นเลยคุณผู้ชม ชึบโอเคเขานำเราอยู่อะ คือถ้าเกิดมีคนนำแบบนี้ครับ ยังไงก็ผ่านได้ชัวร์ขอบคุณมาก ต่อไปอันนี้คือ obby นายนี่มันผสม troll obby เหรอโอเค ได้ checkpoint แล้ว ต่อไปต่อไปต่อไป มา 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 โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ อันนี้คือต้องเม้มปากเลยนะคุณผู้ชม คือเขาอุตส่าห์มาเชิญชวนเรานะครับ เพราะงั้นเราต้องเต็มที่กับเขา เฮ้ยทำไมจะไม่จำวะเนี่ย โอเค ต้องเหยียบสีแดง ต้องเหยียบสีแดง ท่องไว้ ท่องไว้ต้องเหยียบสีแดง คือสมองเราเนี่ยครับ เวลาเจอสีแดงใน obby เนี่ย คือมันชอบกระโดดเลี่ยงทุกทีเลยคุณผู้ชม <laughs> โอเค ต้องเหยียบสีแดง แล้วก็ไปเหยียบสีเขียว แบบนี้แหละ checkpoint ได้แล้ว แล้วก็ อันนี้ ชึบ โอเค โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ ตรงนี้สวยอยู่นะครับผม ผู้สร้างไปนู่นแล้วไอ้บ้า โอเค ไป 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 โอเค ว้าวมันอยู่ มันอยู่ obby นี้ไม่ยากมากนะครับ ไม่ยากเกินความสามารถเรา แต่คือไม่ชอบตรงที่มันผสม troll ไปนิดๆนะครับ <laughs> มันปั่นประสาท เอ้ย แย่แล้วไง คุณผู้ชมว่าสีแดงมันเหยียบได้ไหม <laughs> ไอหมอนี่มันชอบสร้างแบบสีแดงเหยียบได้อะ ฮึบ ถ้าเมื่อกี้นะครับผมกระโดดข้ามสีแดงไปแล้วก็ไป checkpoint ที่สีเขียวนะครับก็คือตายนะครับ <laughs> ดีนะมา checkpoint ที่สีแดงอ่ะ ส่วนตรงนี้นะครับก็คือทางตรงไปได้เหรอ อุ้ยไปได้เลยอ๋อเป็นทางลัดเงี้ยนะอุ้ยไม่ต้องเล่น obby ตรงนี้ว่ะมีการไปทางลัดด้วยโอเค checkpoint ตรงนี้ได้ครับ ฮึบโอเคสวยมานี้ มาตรงนี้ มาตรงนี้ มาตรงนี้ผมเล่น obby เขาจบปะวะ obby เขามันสิ้นสุดที่ตรงไหนวะเนี่ยตรงนู้นนะครับมาเราจะพยายามเล่นให้จบเลยนะครับสำหรับ obby นี้คุณผู้ชม สีเขียว checkpoint ไหม checkpoint นะครับ อันนี้ก็เฮ้ยจุ๊บ เฮ้ยจุ๊บโอเค เล่นหาปากกามากๆนะครับก็ทำให้เราเก่ง obby ขึ้นมาระดับหนึ่งนะคุณผู้ชมนะ อันนี้ชุบแล้วก็แบบนี้ โอเคอยากให้เซนมาเล่นจริงเลยว่าเซนจะรู้สึกยังไงวะคนที่ไม่เคยเล่น obby อย่างเซนเนี่ย <laughs> อุ้ยอุ้ยอันนี้อ๋ออันนี้เป็นแท่นกลับหลังนะครับโอเค โอเคมาตรงนี้ checkpoint แล้วนะครับสีแดงเหยียบได้ โอเคสีแดงเหยียบได้ แล้วตรงไหนคือ checkpoint ฟะเนี่ย คือมันต้องมาเหยียบสีแดงก่อนเหรอสีเขียวมันถึงเหยียบติดอะ อุ้ยอันนี้เหยียบแล้วหายด้วยโอเคแต่ก็ไม่คณามือผมนะครับอันนี้ซอย ข้างหันข้างแล้วก็ไป คือเราเล่น obby นายจนจะ complete แล้วนะนายต้องภูมิใจในตัวเรานะเฟ้ยแล้วก็1 2ฮึบโอเคฮึบฮึบโอ้ โหจะรีบทำไมวันนี้ checkpoint อยู่หน้าโอเคโอเค แล้วก็มานี่ มานี่เฮ้ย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 โอเค อันนี้คือห้ามเหยียบสีขาวนะผู้ชมครับโอเค โอเค ไป ไป ลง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  โอเคได้ยัง อ๋อโอ้ยังไม่หมดอีกเหรออันนี้คือต้องเหยียบสีอะไรอ่ะ อ๋อสีแดง อ๋อเหยียบอันนี้ไฟมันติดเหรอ เฮ้ย เอ้า มันเหยียบได้ทุกอันนี่หว่า มีการนั่งด้วย เฮ้ย ต่อไปนะครับก็คือกระโดดแบบสลับ ตัวนะ ตรงนี้มันต้องปัดมุมกล้องปัดมุมกล้องดีๆปัดมุมกล้องดีๆครับผมโอเคง่ายๆว่ะเฮ้ยไม่อยากจะคิด โอเคอันนี้ก็กระโดดเหยียบสีดำปะ ยูวินนะครับจริงเหรอ โอ้ พี่คิดแล้วเลยครับสำหรับ obby ของพ่อหนุ่มคนนี้วู้ขอบคุณมากนะครับที่ชวนมาเล่น obby หนุกๆนะ คือ obby แต่ละอันนะครับมันมีเยอะจนแบบผมเลือกไม่ถูกเลย <laughs> โอเคอันนี้กี่ไลค์อ่ะอันนี้8ไลค์นะครับ โอเคเข้ามาแล้วเจอกับeasy easy very easy medium นะครับ อันนี้คือ hard อันนี้คือ hard เหรอ สวยแล้วไง แล้วคือผมทำไม่เป็นด้วยนะครับ wall hop <laughs> แล้วทำไมผู้สร้างมันเป็นนู่นเลยวะ map ต่อไปนะครับที่ผมจะเล่นก็คือ map นี้นะครับ map ของฮักกี้นะ คือทำไมมันน่ากลัวจังเลยวะ <laughs> บอกว่ามันจะไม่มี jump scare ใช่ไหมโอเค ไลค์เขาหน่อยครับ แล้วก็ let's go มีข้อความเขียนไว้นะครับว่าที่นี่ที่ไหนนะครับ นั่นน่ะสิ ที่นี่ที่ไหนกันนะ ไม่มี jump scare ใช่ไหม ขออย่างเดียว ขอยังมี jump scare ขอถอยออกมาไกลๆจอกันนะ รู้สึกไม่ถูกต้อง ใช่ รู้สึกไม่ถูกต้อง รู้สึกว่าถูกจับจ้องมองอยู่เนี่ย <laughs> เฮ้ยอย่า jump scare นะเพื่อน คือตรงส่วนนี้นะครับมันเหมือนผสมกับเขาวงกตอะนะ อย่าเด้อ อย่าเด้อ อย่า jump scare เด้อ เฮ้ย มีเก้าอี้นั่งอยู่ด้วย ประตูมีแสงแบบนี้ทำไมมันน่าเชิญชวนให้เข้าไปจังเลยวะ เข้าไปจังเลยวะ Run for you เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย run โอ้โหน่าจะหมดแล้วนะคุณผู้ชมสำหรับ obby นี้นะ โอ้สำหรับอันนี้นะก็คือ math obby ว่ะเอาว่าสำหรับคนเก่ง math นะครับน่าเอา sense มาเล่นจัดจัด <laughs> คือถ้าเกิดจะเล่น obby นี้นะครับคือผมต้องมี sense นำอะนะ <laughs> ต้องให้ sense มาเล่นด้วยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับผมก็เล่นไปประมาณ 2-3 obby ได้นะครับคุณผู้ชมแต่คุณผู้ชมคนไหนนะครับที่อยากเห็นผมเล่น obby อื่นๆอีกเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรจะเป็นเกมอะไรก็ฝากคุณผู้ชมติดตามรับชมกันด้วยนะอันนี้คือ map Sonic Speed นะครับทำไมหน้าโซนิกมัน